สามสิบ วันแห่งการทำการที่เราได้มาเปิดบริการที่ชั้น สาม อาคารโรงพยาบาลสงฆ์แห่งนี้ เราได้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิดจำนวนถึง เจ็ดสิบหก ราย เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยเหล่านี้มีอาการหนักขึ้น และสามารถที่จะหายจนสามารถกลับไปร่วมใช้ชีวิตกับครอบครัวและอย่างปกติสุขอย่างที่สุดครับ
ด้วยโครงสร้างของอาคารและพื้นที่ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วยอยู่เดิมมีความพร้อมอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นการปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้ได้มาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จึงสำเร็จได้ไม่ยากนักนะครับ ซึ่งได้รับความร่วมมือและความช่วยเหลือจากหน่วยต่างๆ อย่างดียิ่งครับ จึงทำให้เราสามารถเปิดรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงปานกลาง ซึ่งในขณะนั้นมีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว ร่วมกับมีความพร้อมของทีมแพทย์ พยาบาลและศูนย์สนับสนุนอื่นๆ จึงทำให้ผู้ป่วยได้รับการดูแลที่ได้มาตรฐาน มีประสิทธิภาพและก็ปลอดภัยครับ
ในการบริหารจัดการที่ตึกสงฆ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างอุปกรณ์หรืออัตรากำลัง โดยเฉพาะอัตรากำลังพยาบาล เราใช้พยาบาลที่ดูแลพระภิกษุสงฆ์ที่นี่เป็นทีมหลัก และมีทีมเสริมจากงานการพยาบาลต่างๆ ที่มีการเตรียมความพร้อมเรื่องความรู้และความสามารถมาแล้วทำให้กระบวนการดูแลผู้ป่วยได้มาตรฐานและผู้ป่วยปลอดภัยตามแผนการรักษา
ในฐานะของตัวแทนทีม ไอ ซี นะคะ รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้รับโอกาสได้มาช่วย cohort สงฆ์นะคะ เราได้มาช่วยเหลือในน้องๆในด้านการสวมใส่ชุด พี พี อี นะคะ ชุด พี เอ พี อาร์ ดูแลสิ่งแวดล้อมอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อให้น้องมีความมั่นใจในการสวมใส่แล้วก็ถอดชุด มีความปลอดภัยทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้ป่วยนะคะ
จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชียงใหม่ในครั้งนี้ ถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ครั้งยิ่งใหญ่ และถือว่าเป็นความท้าทายของบุคลากรทางการแพทย์ของชาว Suandok ทุกคนนะครับ ซึ่งทำให้เราได้พัฒนาศักยภาพหลายด้านในการดูแลผู้ป่วย
ในนามของผู้ให้บริการ พวกเรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการกู้ให้พ้นผ่านวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ พวกเรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากครับ และมีกำลังใจทุกครั้งที่ได้เห็นผู้ป่วยสามารถกลับบ้านไปได้อย่างปลอดภัย ขอขอบคุณทีมงาน Suandok และทีมงานส่วนต่างๆ ที่ช่วยในการสร้างทีมเวิร์กในครั้งนี้ครับ
เมื่อเสร็จสิ้นภารกิจแล้วจะมีการคืนพื้นที่ให้แก่โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ โดยการทำความสะอาดหอผู้ป่วย ลิฟต์โดยสาร และอุปกรณ์ต่างๆ ตามกระบวนการมาตรฐาน รวมถึงการเปลี่ยนอุปกรณ์บางอย่างใหม่ เช่น ผ้าม่านกั้นเตียงผู้ป่วย ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจของทั้งบุคลากรและผู้มารับบริการว่าจะปลอดจากเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อให้โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่กลับมาดำเนินการได้ตามปกติครับ
ในนามของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผมต้องขอขอบคุณคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่นะครับที่ประทานอนุญาตนะครับในการใช้โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ในการเป็น Intermediate Cohort Ward นะครับ ต้องขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์นะครับของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในการผ่านพ้นวิกฤตในการใช้โรงพยาบาลสงฆ์แห่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ในการดูแลผู้ป่วย เจ็ดสิบหก คนนะครับในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาขอขอบคุณศิษย์เก่าคณะวิศวกรรมศาสตร์และก็ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับในการปรับโรงพยาบาลสงฆ์ให้เป็นห้อง Negative Pressure ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สิ่งต่างๆกับความร่วมมือต่างๆที่เกิดขึ้นต้องบอกว่าเป็นภารกิจที่สำคัญทำให้จังหวัดเชียงใหม่ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับแล้วเราผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับ